มึงจะขันทำไมเนี่ยไก่ <laughs> กูจะซ่อมรถวิธีเช็คไฟนะครับ เอาหลอดไฟเลี้ยวเนี่ยแหละ ในกรณีที่ต้องการเช็คไฟว่าไฟมันออกจากเครื่องหรือเปล่านะครับ เนื่องจากมันหาหลอดไม่ได้ก็เอาหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับ ต่อจากหลอดไฟเลี้ยวอย่างนี้นะครับ ส่วนปลายสายด้านนี้นะครับ ก็เอาไปเช็คที่ไฟที่มันออกจากรถนะครับ ออกจากตัวมัดไฟนะครับ วิธีเช็คก็คือท่านต้องสตาร์ทรถให้ติดก่อนนะครับ ถ้าแบตหมดก็ไปพ่วงแบตนะครับ หรือไปชาร์จแบตมาก็ได้นะครับ ให้แบตมันสตาร์ทติดนะครับ มันถึงจะเช็คได้นะครับ เช็คแบบสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วเริ่มสตาร์ทเครื่องก่อนนะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ วิธีเช็คนะครับ ให้เช็คตรงนี้นะครับ มองไป แตกอีก มันจะมีตรงนี้มันมีอยู่สองปลั๊กตรงนี้นะครับเนี่ย มันมีอยู่สามสาย สามสาย คือมันขึ้นมาจากตัวปั่นไฟตัวมัดข้าวต้มอ่ะมันขึ้นมาสามสายนะครับ ไอ้สองสายเนี่ยเป็นเกี่ยวกับสตาร์ทนะครับ เป็นสายไฟหัวเทียนน่ะ ส่วนสายเนี่ยเป็นไฟขึ้นมาจากขดลวดนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็วิ่งมาไฟแบตนะครับ เปิดไฟหลังนะครับ ถ้ามันไม่มีไฟขึ้นมาเนี่ยครับแบตจะไม่มีไฟเข้านะครับ แล้วไฟหน้าก็จะไม่ติดนะครับ ไฟหลังก็จะไม่ติดนะครับ ขับไปสักพักนะครับ แบตก็จะหมดเครื่องก็จะดับนะครับวิธีเช็คว่ามันมีไฟขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็เอาหลอดที่ทำตะกี้นี่นะครับ เราทำแล้วนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ เสียบอยู่ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดนะ อย่างนี้นะครับ ลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ก็ปลายสายนะครับ ปลายสายด้านหนึ่งนะครับ เอาไปจี้ที่ ขั้วลบนะครับขั้วลบนะครับ อีกด้านหนึ่งเอามาเกี่ยใส่ตรงนี้นะครับเส้นขาวเส้นเดียวนะครับนี่ครับเส้นเดียวนะ สองเส้นนี้ไม่ใช่นะครับสองเส้นนี้มันทำให้เครื่องติดนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ปล่อยไฟมาที่แบตนะครับ แบตก็จะหมดนะครับ ถ้ามันไม่ปล่อยมา แหย่เข้าไปตรงนี้นะครับแหย่ให้มันโดนนะครับ แหย่ให้มันสัมผัสกับตัวทองแดงนะครับ แล้วอันนี้ก็จะมาจิ้มตรงนี้นะครับ ไฟติดไหมไฟติดอย่างนี้นะครับ แสดงว่ามีไฟขึ้นมานะครับ อย่างนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้แสดงว่าตัวขดลวดไม่เสียนะครับ อย่าไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าขดลวดเสียมันจะไม่มีไฟขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ผมจะถอดตัวนี้ดูนะครับถอดตัวนี้ปั๊บเนี่ยตอนนี้ไฟหน้าติดอยู่นะครับเอาส่องที่ไฟหน้าดินี่ไฟหน้า ตรงนี้ติดนะครับ เนี่ยไฟท้ายติดนะครับ ไฟท้ายติดไปดูไฟท้ายดิติดไหม ไฟท้ายติดนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ สองถ่ายตรงนี้ไว้นะถ่ายตรงนี้ไว้ เดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้นะครับถ่ายดูก่อนก็ได้ถ่ายตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวถอดให้ดูนะครับถอดสายนี้ดูนะถอดปั๊บออกนะครับถอดปั๊บออก ถอดปั๊บออกตัวนี้ไม่มีไฟขึ้นมาเลยนะครับดูไฟนี้ติดไหมไม่ติดนะครับไฟนี้ติดไหมไม่ติดนะครับไฟท้ายติดไหมไปดูที่ติดไหม ไฟท้ายไม่ติดนะครับนี่คือไฟไม่ติดทั้งหมดเลยนะครับแต่ผมจะเสียบให้ดูนะครับ ผมจะเสียบคืนนะครับตอนนี้ไม่มีไฟเข้าแบตนะครับไฟออกจากแบตอย่างเดียวนะครับนี่นะครับตัวนี้แบตยังอยู่12นะครับยังขี่ได้นะครับถ้าแบตลงมาเหลือ9มันจะเครื่องดับทันทีนะครับ แล้วผมจะเสียบเข้าไปใหม่นะครับเสียบเข้าไปใหม่นะครับ ปั๊บเข้าไปนะครับไฟหน้าติดไหมไฟหน้าติดนะครับไฟหน้ามันติดไหมติดไฟท้ายติดไหม ไฟท้ายติดไหม ติด ติดแล้วผมจะมาเบิ้ลเครื่องให้ดูนะครับเบิ้ลเครื่องนะครับเบิ้ลเครื่องตอนนี้มีอยู่12นะครับ12นะถ้าเบิ้ลเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นมา13นะครับ มันก็จะ มันอาจจะ12หรือว่า13นะครับถ้าขับไปนานๆอาจจะขึ้น13มันจะขึ้นลงขึ้นลงนะครับแต่ถ้าเมื่อไรที่มันต่ำกว่า8กว่า9เนี่ยนะครับแสดงว่าไฟไม่ชาร์จนะครับให้มาเช็คตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะครับให้มาเช็คไฟขึ้นนะครับ ถ้ามีไฟขึ้นมาตรงนี้แล้วนะตรงนี้มีไฟแล้วก็มาเช็คตัวนี้ต่อนะครับ เช็คตัวชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เช็คตรงนี้ก่อนง่ายๆเลยตรงนี้ก่อนถ้ามีไฟขึ้นมาแสดงว่า ไอตัวขดลวดไม่ได้เสียไม่ได้ช็อตนะครับมีไฟขึ้นมาแต่ว่าไฟมันจะวิ่งมาจากตรงนี้นะครับมันจะวิ่งมาหาไอตัวชาร์จตัวนี้นะครับ ตัวชาร์จตัวนี้ก็จะปล่อยไฟมาหาแบตนะครับแต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วตัวนี้เสียนะครับแบตก็จะไม่ชาร์จนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับวิธีเช็คไฟ Scoopy i นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวงจรขด ไฟนะครับมัดข้าวต้มนะครับว่ามันมีสายอะไรทำหน้าที่อะไรนะครับ ทั้งหมดที่ออกมาตรงนี้นะครับตรงปลั๊กนี้นะครับที่มันมี3สายนะครับ2สายนี้นะครับ2สายนี้เป็นสาย เหลืองขาวนะครับเหลืองขาวนะครับเหลืองขาวนี่มันมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกพันชื่อคอยนะครับนี่ครับ2สายตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก1สายอีกปลั๊กตรงนี้นะครับสายเดียวๆเนี่ยตรงที่ไฟขึ้นมานะครับก็คือมันมาจากขดไฟโดยตรงเลยนะครับเนี่ย ขดไฟตรงนี้นะครับรุ่นนี้นะครับมันมีสายเดียวนะครับที่ขึ้นออกมานะครับ มันมี2ขั้วนะครับแต่ว่ามันมีไฟออกมาสายเดียวนะครับตรงนี้คือต้นสายนะครับต้นสายมันก็จะพัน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 ไฟก็จะวิ่ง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 มานะครับแล้วก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ออกตรงนี้ก็คือก็ออกมาสายขาวตรงนี้เลยครับมันก็จะขึ้นมานี้นะครับ ขึ้นมานี่นะครับ ทีนี้ในกรณีที่มันไม่มีไฟขึ้นมาเนี่ยมันมีเป็นไปได้2อย่างนะครับ อย่างแรกคือสายขาดนะครับ สายขาวตัวนี้อาจจะขาดนะครับ อาจจะขาดตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วิธีเช็คเนี่ยมันก็เช็คยากนะครับ ท่านต้องถอดออกมาเช็คนะครับ ถอดออกมาเช็คสายก่อนนะครับ ว่าสายนี้มันขาดหรือเปล่าวิธีเช็คก็ง่ายๆก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ให้มันดังหรืออะไรก็ได้ให้มันดังติดๆนะครับ ทำให้ดูแล้วกันเผื่อท่านใดไม่ทำไม่เป็นนะครับ นี่คือ ถ้าสายไม่ขาดมันก็จะดังติดๆอย่างนี้นะครับดังติดอย่างนี้นะครับวิธีเช็คก็คือนะครับ วิธีเช็คก็คือจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ ปลายสายนะครับ แล้วก็มาจิ้มตรงหัวสายตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้ามันดังแสดงว่ามันไม่ขาดนะครับ ได้ยินไหมอันนี้คือไม่ขาดนะครับ ถ้ามันไม่ขาดแสดงว่า ถ้ามันไม่ขาดแล้วไม่มีไฟขึ้นมาแสดงว่าไอ้ขดนี้เสียนะครับ ผมแน่นอนเลยเสียแน่นอนครับก็เช็คดูไล่ดูนะครับ ผม นี่ก็ลองซื้อตัวใหม่มาเสียบดูก็ได้ มันก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันขาดนะครับนี่แต่ว่าอาการเสียเนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ บางทีมันอาจจะช็อตอะไรตรงไหนลงกาวไฟช็อตนะครับ ไฟกระโดดนะครับ มันก็จะไฟมันช็อตมันก็จะไม่เข้าแบตเหมือนกันนะบางทีน้ำมันเครื่อง มารั่วมาหามันเยอะๆมันก็ช็อตได้นะครับ มันก็จะไม่มีไฟไฟมันวิ่งไม่สะดวกครับบางทีมันก็มีบางทีมันก็ไม่มีครับมันปุบปับปุบปับนะครับ มันทำให้แบตไม่ได้รับไฟเต็มที่นะครับ ส่วนอีกสองสายนี้นะครับสองสายนี้นะครับ มันเกี่ยวกับการระบบสตาร์ทนะครับ ระบบสตาร์ทมันก็สตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติด แต่ว่า ระบบไฟไปเลี้ยง ระบบรถมันจะไม่มีนะครับสองสายนี้ก็เช็คได้นะครับ ว่าเวลาเราสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เขาเรียก pulse coil นะครับ มันก็จะทำหน้าที่จุดระเบิดนะครับ สั่งให้หัวเทียนจุดระเบิดไฟมันจะวิ่งผ่านไอ้แม่เหล็กมันจะวิ่งผ่านตัวนี้นะครับ เป็นช่วงๆนะครับ มันจะปึ๊บ ปึ๊บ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 อย่างเงี้ย วิธีเช็คตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ แต่ต้องมีตัวมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็ตั้งมาที่โอห์มนะครับ ตั้งมาที่โอห์มโอห์มเนี่ยรู้จักโอห์มไหมเนี่ยโอห์มโอห์มเนี่ยเป็นโอห์มโอห์มอย่างเงี้ยนะครับ เป็นโอห์มไอ้รุ่นนี้นะมิเตอร์รุ่นนี้มันจะมีเขียนไว้หลายหลายอย่างนะมันจะมี20นะแล้วก็มี 2K มี 20K มี 200K นะครับ อันนี้ผมให้ตั้งมาที่ ผมจะตั้งมาที่ 2K นะครับ2K นะครับ เพราะว่าถ้าตั้งไปอื่นไม่รู้มันจะขึ้นยังไงเหมือนกันนะครับ ตั้งมา 2K ก่อนแล้วกันนะครับ2K แล้วก็มาจิ้มดูนะครับ จิ้มดูสองสายนี้นะครับสองสายนี้นะครับ เกี่ยวกับระบบสตาร์ทนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับไฟตรงนี้นะครับ จิ้มดูตรงนี้เลยนะครับ ดูค่ามันครับ จิ้มดูเช็ค โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือปกติอย่างนี้สตาร์ทติดนะครับเนี่ยไม่เสียนะครับนี่248แต่ว่าบางขดไฟบางอันอาจจะ230หรืออะไรอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้ามันต่ำกว่านี้มากนะมันขึ้นเป็นร้อยหรือว่าต่ำกว่าร้อยหรือว่าร้อยหน่อยๆมันอาจจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ถ้าขึ้นประมาณนี้ใกล้เคียงกับของเดิม อันนี้คือติดรถมานะครับ อันนี้คือติดรถมานะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ
มันไม่เห็น
วิธีเช็คนะครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยส่วนใหญ่อะไอรุ่นนี้นะครับ ไอมัดไฟรุ่นนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะติดมาด้วยกันนะครับ ก็จะขายรวมกันมานะครับ ก็ซื้อทั้งชุดเลยนะครับ ของแท้ของปลอมก็ ไปลองพิจารณาดูเอานะครับ ของแท้มันก็จะใส่แล้วมั่นใจนะครับ ระบบไฟมันจะเสถียรนะครับ แต่ของปลอมก็อาจใส่ได้ แต่ว่าระบบไฟอาจจะไม่เสถียรนะครับ อาจจะว่าติดติดดับๆก็ได้นะครับ ก็ตามราคานะครับ ขอบคุณที่รับชมจบ รายงานข่าวสวัสดี